เดี๋ยวครั้งนี้เราไปทำภารกิจนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เป็น Foster Family นะครับ ให้หาเด็กชายนะครับที่สูญหายไปนะครับเพื่อนๆที่ Water Tower นะครับ ต้องไปหาเขานะ Water Tower นี้ 200 เมตรนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดินทางไปก็ไม่ไกลนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เดินไปเลยแล้วกัน แถวนี้นี่ถือว่าปลอดภัยนะครับ <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆเรา PK นี้ยังอยู่นะครับ ที่เป็นคนนะครับ เขาเหมือนเป็นยามรักษาการอยู่แถวนี้เนาะรอบๆบริเวณค่ายอะครับ ซอมบี้นี้เปียกน้ำก็ยังอยู่ได้นะ เนี่ยครับ Water Tower อันนี้เลย ไม่ต้องยืนรอเลยเพื่อน ไม่ได้ไปหา เหมือนมันยืนรอผมเลยอะ เดี๋ยวขึ้นด้านนี้กันนะครับ รถถังนี่เสียดายจังเลยอะ ปืนมีคนเอาไปหมดแล้วนะ ผมยังไม่ได้ยึดอีกเหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาทำภารกิจอันนี้กันนะครับ ก็คือ Foster Family นะครับ เขาบอกให้หาเด็กชายนะครับ ให้หาเด็กผู้ชาย โห มืดมากเลยอะ ข้างล่างนี้มืดนะครับ นี่ไง มานั่งอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวอะ
Hey, I'm Aiden. What's your name?
ใช่ ชื่ออะไรเพื่อน
Match?
I was asked to bring you home.
What about the infected up there?
อ๋อ
There aren't any. It's safe.
มีซอมบี้อยู่ข้างบนนะครับ
Then, I'll just hang here. Tell Hugh I'll be back later.
Look, your father wants you home. He's worried.
ใช่เขาอยากให้ กลับบ้านนะครับ
Hugh ain't my father.
เขากังวลนะครับพ่อเขา
I just work for him.
เอ้าทำงานให้เหมือนทาสเลยอะ
Like a slave. I don't want to do that anymore. I don't want to go back. You can't make me.
And what's Hugh's real story?
เขาไม่อยากกลับบ้าน ตกลงแล้วมันเป็นเรื่องมันเป็นยังไงบ้าง
Never mind. I don't want to get other boys into trouble.
No, it's okay. You can tell me.
Stay out of it, okay? It's none of your business.
เอ้า ไม่ใช่ธุระของเราอีก
Fine. I'll talk to him myself.
บอกให้เล่ามา
You really want to stay here?
มันคือ อะไรความจริงมันคืออะไร
Sure. Not my first time alone in the city. I can take care of myself.
เขาบอกเขาอยู่
<laughs> I bet.
ดูแลตัวเองได้นะครับ
Hey, Aiden.
<laughs> อยู่คนเดียว
Thanks for clearing out the infected.
เขาบอกว่าขอบคุณสำหรับการจัดการซอมบี้ให้นะครับ
No problem, kid.
เดี๋ยวไปเผชิญหน้ากับ Hugh นะครับ คนที่ชื่อ Hugh ซึ่งเป็นพ่อของเด็กคนนี้นะครับ เด็กคนนี้โดนพ่อใช้งานซะจนเหมือนประมาณว่าไม่อยากกลับบ้านนะครับ ใช้งานเยี่ยงทาสเลยสงสารเด็ก เขาอาจจะอยากแบบเล่นตามประสาเด็กอะครับ เดี๋ยวเราต้องกลับไปนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เดี๋ยวขึ้นไปหา Hugh ข้างบนนะครับเพื่อนๆ Hugh อยู่ชั้นบนนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไป เหมือนประมาณว่าเผชิญหน้านะครับ เผชิญหน้ากับ Hugh เพราะว่าเด็กเนี่ยไม่น่าจะโกหกนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ
Stick your chest out, Elmo. What happened? Where's Match?
He says he's not coming back.
หมอเกิดอะไรขึ้นกับแมชนะ ครับ
Doesn't want to work for you anymore.
เขาบอกเขาไม่อยากมาแล้วเนี่ยเขาไม่อยาก ทำงานให้กับ
What's he mean, Hugh?
ฮิวช์นะครับ
None of your business.
You made it my business when you sent me after Match.
เอ้า หมอไม่เนี่ยธุรกิจของนายไม่ใช่ธุระของนายนะครับ
Got me there.
So what exactly are you doing with these kids, Hugh? Match seemed desperate not to come back.
ใช่ นายทำอะไรกับ เด็ก
Fine, I'll tell you.
ผมคิดว่าน่าจะ
I'm training them to survive.
ตีเด็กแน่ๆเลยอ่ะ
Come again?
I've taught them to steal and spy.
อ๋อ สอนให้เด็ก ขโมยนะครับ
For you?
For
แล้วก็ เป็นหนอนบ่อนไส้เป็น
anyone who pays.
Are you crazy, Hugh?
สปาย
If the Peacekeepers catch them, they'll have no mercy.
นายบ้าหรือเปล่า ฮิว
That's the first thing I teach them.
ใช่ เพราะว่า PK จะจับนะครับถ้าหากว่าทำผิดนี่
How not to get caught.
PK จับ
It's a fucked up world, Pilgrim.
แล้ว ก็อาจจะถูก
No one's gonna go easy on these orphans.
ทำร้ายจนตายเลยก็ได้
I'm living proof of that.
I teach them how to survive. Isn't that what fathers do for their children?
บอกว่ายังไงก็ ยืนยันว่าสอนให้เด็กเอาตัวรอดได้นะครับ
Match doesn't understand that. Not now.
แมทนี่คือเด็กนะครับเขาไม่เข้าใจ
He's at that rebellious age.
สิ่งที่เขาพยายาม สอน
When he makes it in the city, he'll realize it's because I prepared him.
ใช่ ก็คือเอาตัว รอดให้ได้นะครับ
You're not going to go after him?
หากินหาเลี้ยงตัวเองได้
Not holding anyone here. We're family.
พวกเราเป็นครอบครัว แต่จริงๆนายหลอกใช้เด็ก บอกไว้เลย เหมือนพวกขอทานนะครับ ก็คือหลอกใช้เด็ก เพื่อที่จะเอาให้เด็กไปขอทาน แล้วก็เอาเงินมาให้เขา โดยที่เขาไม่ทำอะไรเลย สบาย แล้วเด็กพวกนี้เสี่ยงตายนะครับ เสี่ยงตายในเรื่องที่ว่าอาจจะต้องเจอซอมบี้ อาจจะต้องโดน PK กลุ่ม PK ก็คือเหมือนเป็นทหารของที่นี่ครับ เป็นคนคุ้มกัน ก็คือ Peacekeeper เหมือนเป็นทหารนะครับ คอยดูแลรักษาความปลอดภัยในเมือง ก็คือจับแล้วคือโดนโทษหนักเลยนะครับ เพราะว่าบ้านเมืองเนี่ยเกิดแบบวิกฤตซอมบี้อย่างเงี้ยจะไม่มีการปราณีนะครับ ก็คืออาจจะประหารก็คือฆ่าทิ้งตรงนั้นก็คือแขวนคอหรือไม่ก็ใช้มีดฟันทำร้ายร่างกายจนตายอะไรเงี้ยครับ มันไม่คุ้มเลยอ่ะ จริงๆเข้ากลุ่มของ Survivor ก็ได้ครับ ไม่ต้องแยกตัวมาแบบนี้ มันอันตรายนะครับ ดูน่าสงสารเด็กมากเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม Mamo Channel นะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามเว็บ Mamo Channel YouTube Mamo Channel ด้วยนะครับเพื่อนๆ มีคลิปหลายคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้ดูสำหรับ quest รองอันนี้ Foster Family นะครับ ที่เกี่ยวกับว่าเด็ก ที่จะต้องถูกดูแลแบบเหมือนผมว่ามันหากินกับเด็กมากกว่า ใช้ผลประโยชน์จากเด็ก Hugh นายเป็นคนไม่ดีนะ รู้ตัวปะเนี่ย เด็กพวกนี้ควรจะต้องอยู่กับพ่อแม่ ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กกำพร้าหรือไม่มีพ่อแม่ ก็ต้องอยู่ในสังคมที่ดีนะครับ ไม่ใช่มาให้สอนลักขโมยแบบนี้ แล้วอ้างบอกว่าตัวเองอะสอนให้เด็กเอาตัวรอดได้ ไม่ใช่นะ Hugh นายเห็นแก่ตัวมากเลย โอเคนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ